โบรสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Roblox ตามคอนเซปต์เดิมเลย แต่วันนี้เราไม่เล่นปกติ เพราะว่าของแบบเปลี่ยนไอดีใหม่เป็นรอบที่3แล้ว ชื่อ RIEW 12แต่อีกชื่อหนึ่งก็ เรียกว่า E 12เหมือนกัน ชื่อตัวผมจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งความจริงผมเป็นแฮกเกอร์ได้เลยนะเนี่ย ทุกคนดูนี่ speed meta speed follow speed นะคะ photo speed เลยนะครับ เอา photo speed ไปเลยนะ ซึ่งเราจะอัปเดตวาดเร็วเลย ทุกคนครับลองวันนี้เราจะลองมาวาดดูนะว่า ถ้าผมใช้แฮกมันจะแฮกวาดรูปได้ไหมแต่ความจริงผมไม่ใช้แฮกหรอกเพราะว่าผมเป็นคนดี เอา meta speed ลดออกไปด้วย โหมด5 นาทีแล้วกัน ผมไม่ใช่โปร เอา5 นาทีนะ เพราะว่าผมไม่ใช่โปร เอา5 นาทีสวยกันเลยนะ เพราะว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญการทันด้านวาดรูปแบบปกติกันอยู่แล้ว แต่ถ้าวาดในโทรศัพท์ผมจะวาดได้หรือเปล่า นี่ก็ไม่แน่นะ ว่าผมไม่เคยวาดในโทรศัพท์เลย ใช่ โอเค วาดอันแรกก็คือนก เราจะวาดนกกันแบบนี้ มึงดินสออยู่ไหน โอเค ดินสอ ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปมึง เวลามีจำกัดด้วย โอเค อย่างลบยังพอได้อยู่ แต่ดินสอมันเป็นอะไรวะ นกมันไม่ได้ ทุกคนครับไม่ถนัดจริงๆแป๊บนึง ขอสคิปเวลาได้ไหมเนี่ย no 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 เอา ขอออกแบบ คน มาแบบ นกผมไม่แบบ นกผมแบบไม่สวยเลยเพราะว่า ผมนั้นไง มือเป็นนึงนะครับทุกคน โอเคออกเกมเป็นพิที่เรียบร้อย เจ้าแอปใหม่ก่อน ทุกคนมันเป็นสิ่งที่จ้าบมากเลยจ้าบสุดๆเลยเข้า Roblox ใหม่ จ้าบสุดๆเลยนะระหว่างที่ผม ไม่ระหว่างแล้วนี่เอา อันนี้มันกวน อ่ะเอาปิดไปเลย เพื่อน5 คน ปิดไปเลย เอ็งก็ยังจะมาอีกเนาะ เอาไปอยู่นี่เลย บกด แบบอะไรแบบมันก็มาเนี่ยใช้อยู่โอ้เป็นหมื่นเลยโอเคบางแมปก็ทุกหมื่นนี่แหละ มีคนเล่นเป็นหมื่นเลยเพราะ Roblox เป็นตั้ง4,000 กว่าล้านอ่ะ5 นาที หมดเรื่องหมด5 นาที โอ้ จากนั้น ซึ่งขอไม่ใช่ภาพที่แบบยากๆนะถ้ามันเป็นภาพยากผมไม่เอานะผมจะบอกให้ข้ามไปเลย ใช่ ไม่อะไม่เข้ารวมกลางรอบหรอก ก่อน มีออบบี้ด้วยเหรอ ร้านค้าไม่เอาไม่ยังไม่เอา ต้องรออีก4 นาทีซะด้วยแป๊บนึงแต่ผมสงสัยนี่คืออะไร มึงผมเปลี่ยนเสียงก่อน มันก็ไม่มีอะไรนี่ มึงไม่มีแล้วทุกคนตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรแฮะเหมือนจะเป็นแค่ห้องนั้นเฉยๆเข้ากลางรอบยังดีกว่า ตอนนี้ผมเปิดเล่นได้แล้วใช่ไหมผมจะเปิด อีเวนต์โหมด ฮะ อีแบบมึงปิดก่อน ไฟ double jump double jump มา แค่ทีนี้ผมก็เป็นโปรได้แล้วผมกระโดดแบบรัวๆเลยนะ ผมเป็นโปรเลยนะ no โอ้เป็นโปรได้เลย ความสามารถพิเศษนี้ แป๊บนึง เพียงอีกแค่3 นาทีเท่านั้นแล้วผมก็จะได้ไปเล่นแล้ว แต่แค่มันเร็วมากเลยนะ โมขอให้ผมเร็วบ้างเถอะจะไปดูที่หนึ่งในเซิร์ฟนี้ก่อน เป็นใครผมจะลองชิงมันผมจะลองชิงตำแหน่งของเขาดู ลองชิงตำแหน่งของเขาดูเฮ้ยมีตรงตอนนั้นด้วยเหรอ มึงดิ โซนนั้นด้วยมึง ขอกระโดดก่อน มันมีตรงไหนส่วนไหนกระโดดได้บ้างไม่มีแฮะ มึงทุกคน ตอนนี้เป็นโปรเต็มตัวแล้ว อีกแค่2 นาทีเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เล่นแล้ว โอเคนะครับทุกคนเราจะได้ขึ้นไปเลยนะครับทุกคน โอเคเราจะได้ขึ้นไปแล้วเราจะได้สำรวจว่าข้างบนมีอะไรบ้าง ที่ทุกคนมันมีเกาะกับสายรุ้งด้วย มึงผมจะลองไปดูมันมีอะไรไหม เจ๊ทำไมมีอะไรนี่ นี่อะไรนี่ โอ้ทุกคนมันเหมือนเป็นอันนี้เลยอ่ะมันเหมือนเป็นความลับเลยไม่ใช่ Easter egg หรือเปล่าใครรู้บอกด้วยนะมันเป็น Easter egg หรือเปล่า ว่ามึงจะลองไปเกาะนั้นดูมันจะไปได้ไหม เอ้ากลับมา warp กลับมาเฉยๆไปไม่ได้ คนที่หนึ่งอยู่ไหน ที่หนึ่งแกอยู่นี่ใช่ไหม วาดโคตรสวย ตีรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายซะด้วยฮาโลวีน แป๊บนึงผมได้เวลาเปิด beta speed แล้ว beta speed มา Beta speed มันก็เร็วเกิน โอเค beta speed โอเคได้เวลาเล่น Watch Watch โอ้ ทุกคน แบบผมลองพูดสวัสดีเขาเร็วเฮ้ยนี่เหมือน ไอ้ช่วงแรกๆของผมเลยนะเหลือแค่18 วิเท่านั้น ผมมึงบอกเกิดกระโดดก่อนกระโดดก่อน ลูกบอล ลูกบอล ทุกคนครับระหว่างที่เรารอรอบต่อไปรอบต่อไปต้องง่ายนะต้องง่ายๆนะเอ๊ะผมสงสัยให้ถ้าผมผลักลูกบอลลงไปจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอเควาดความเร็วมาแล้ว โจทย์ก็คือ อะไร โจทย์ก็คืออะไรครับทุกคนโจทย์ก็คืออะไร โจทย์ก็คือ ไม่ให้คะแนนตรงนี้5 ดาวไปเต็มต้นก่อน5 ดาว ก่อนอันนี้5 ดาวไปเลย ผมจะให้ทุกคนรอดนะ ให้คะแนนประกวดวาดภาพ โอเคต่อไป นะ เอาไป มี5 คะแนนเลย ผมไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้อยู่แล้วแหละ ก็กดต่อไป มันจะได้ไหม อ่ะ โอเค ผู้ชนะก็คือ ใคร ประมาณนี้ ท้ายต่อไปรอบตาของผม ตาของผมจะวาดที่สวยๆเลย ตาของผมมาแล้ว ปีสุดท้าย โอเคต่อไปวาดเร็ว ลูกบอลนี้ก็ยังอยู่ ผมจะผลักมันลงไป โน เอา follow speed ไปหาแกดีกว่าไหม ผลัก ท่านผลักลงไปไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าเขาดัก ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เข้าแมปมาใหม่แล้วนะ ซึ่งตอนนี้นะก็ข้ามไปเลยข้ามไปเลยเราไม่ต้องรอโหลดหรอก ใช่ ภาพตัวเอง เราจะลอง ให้เป็นอันที่หนึ่งนะ เป็นเส้นเรา ของผมมันต้องคลาสสิกมากๆเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็วาดแขนลงไป2 นาที แล้วก็ทำนั้นแล้วก็ทำการเอาถังสีไหม โอเคมีถังสี ยันโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ สีม่วงแล้ว ยืนยันสีม่วงไป แล้วเราก็ทำการบวก เมื่อทุกคนนะครับแล้วก็เราทำการบวกสีไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ใช้สี แล้วก็ ยันสีส้มไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยแล้วก็ทำการใช้ สีดำ แล้วก็บอกว่า มี เข้าไปนะแล้วบอกคำว่ามีเข้าไป เคชัน ประมาณนี้ โอเค ทุกคนครับ แล้วยังมันจะไม่จบนะ เพราะว่าถ้าเราทำไปแบบนี้มันจะไม่มีคน เขาทำเยอะ ฉะนั้นเราจะวาดอโมอุสลงไปด้วย เราจะวาดเป็น หัวใจลงไปด้วย โอเคเราวาดลงไปด้วย โอเควาดลงไป PIS ลงไป โอเคได้แล้ว PIS please ลงไปด้วย โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะวาด ครับว่า หรือเปล่าด้วยไง โอเค เหลือแค่9วิสุดท้ายแล้วเราก็แค่รอ มันจะมีได้หรือเปล่า โอเครูปนี้ภาพนี้ผมขอให้เป็นภาพที่เจ๋งที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วกัน ถ้ามันทำได้นะ โอเค ต่อไปวาดความเร็วเสร็จแล้ว เริ่มจากนั้นเนี่ยเรามาดูกัน โอเคนะเพื่อผมจะได้เท่าไหร่ มึง อันนี้เอาไป2ดาวไปผมลืมไปผมอัดอยู่นี่ โอเคใช่มันเถอะ ผู้ชนะก็คือ ขอให้อยู่ที่3ที่2ก็พอ โอ้ yes ที่2ที่2ที่1ที่1ตัวนั้นนะ อย่างน้อยก็ที่2อ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ที่2โอเคเจ๋งนะภาพตัวเองนี่ภาพผมให้ที่2เลยด้วย เจ๋งนะเจ๋งนะ เกมนี้ NPE มันได้อะ มึงโอเค ภาพตัวเองนะ 10 9 8 7 4 3 2 1ผมได้กี่คะแนนนี่ ได้5ตัวนั้นได้เท่าไหร่ ตรงนี้ได้5เหมือนกันแต่ผมได้มากกว่า โอเควาดความเร็วมาแล้ว ต่อไปคืออะไร วัว สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ ก็ต้องวาดแบบนี้นะไม่ใช่ Among Us นะคนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันเป็น Among Us แน่นอน ทุกคนแบบมึง ก็ต้องรีบลบเลยนะ เวลามันไม่ใช่ว่ามันเวลามันมีจำกัดเราต้องรีบมากๆเลยนะเพราะว่า มึง หลังจากนั้นเราก็จะต้องวาดหัววัวก่อน วาดประมาณนี้แล้วก็ใส่นี่เข้าไป โอเคเราเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่ตรงช่วงปากเราต้องปิดนิดหน่อย ก็ทำการใส่นี่เข้าไป แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วก็แค่นี้ก็ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ ดวงอาทิตย์เข้าไปด้วย แล้วก็หนึ่ง please S I S P หนึ่ง please บัวจากไมค์ครับเลยเนี่ย นี่เนี่ยมันก็เป็นวัวจากไมค์ครับเลย โอ้โหเจ๋ง แต่เวลามันยังเหลืออยู่เราเอามาทำเป็น มึง เอาอันนี้แล้วก็แปลง ยืนยัน โอ้ ภาพมันนั้นน่ะ สีเขียว แล้วก็ค่อยทา ยืนยัน โอเค แบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย โอเค เหลือแค่นี้เรา ลบ 10 วิ ต้องการที่จะลบ10 วิได้25 Robux อ่ะ อันนี้แล้วบวก30 วิอ่ะ กี่ Robux 30 Robux โอ้ ว้าว ภาพนี้จะได้เท่าไหร่ทุกคน ทุกคนว่ายังไง งั้นทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า R I W ไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้นะ R I W มันก็ไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นเวลาที่เรียบร้อยเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการมาดูกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ มาลุ้นกัน ทุกคนมาลุ้นกันผมจะได้ที่ โอ้ได้ที่สองเหมือนเดิม โอเคน่าเสียดายนะ ผมได้ที่สองเหมือนเดิม เป็นเทพเจ้าแห่งที่สองไปแล้ว ผมได้7 คะแนน8กับที่4นะ9นี่กลับนะครับ ทุกคนแต่เป็นเวลาจบคลิป ฝากกด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับ ให้บังผมหนึ่ง จบแล้วนะครับ จะเปลี่ยนผมเพิ่งไปเปลี่ยนไอดีใหม่นะ อย่าลืมนะครับทุกคน บ๊ายบาย